สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 0644787995 ID Line NUT240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ ค่ะ EP นี้พบกับไม้แดดร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าม่วงเจริญนะคะ ดอกสวยมากเลย ดอกสวยมากเลยค่ะ ก็เป็นไม้แดดร้อยเลยนะคะ ชอบแดดค่ะ น้ำก็จะเป็น เช้าเย็นค่ะ ดอกก็จะออกเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็บางท่านนะคะ ก็จะนำเขาไปทำเป็นพวกไม้ดัดนะคะ ดูฟอร์มนะคะ นี่สวยๆ ปกตินะคะ ปกติ อยู่ที่ 390 บาทค่ะ EP นี้นะคะ เปิดเดือนใหม่นะคะ ให้ราคาพิเศษเพียง 250 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษสุดๆกันไปเลยค่ะ ที่ 250 บาทนะคะ ราคาพิเศษค่ะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ก็จะเป็น ฟอร์มแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ ดอกก็เริ่มมานะคะ ดอกก็เริ่มมาแล้ว ให้ราคาพิเศษที่ 250 บาท เช่นกันค่ะ สวยมากเลย หลายท่านก็จะนำไปทำเป็นไม้ดัดค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นสนนะคะ สนฉัตรค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไม้แดดร้อยเช่นกันค่ะ อยู่ในฟอร์มถุงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 250 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นสนแผงค่ะ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วนะคะ พุ่มๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคา 250 บาทเท่านั้นค่ะ มาค่ะ ต่อมาจะเป็นสนหมวกนะคะ สวยๆแบบนี้เลยตัวนี้เขาจะไม่สูงนะคะ เขาก็จะเป็นทรงแผ่ออกแบบนี้นะคะ อยู่ในฟอร์มกระถาง 10 นิ้วค่ะ ปกติ 390 นะคะ ให้เพียง 350 บาทเท่านั้น เราจะต้องวางที่สูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางให้เขาสูงๆค่ะ แล้วก็นำมาใส่ไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะย้อยลงมาค่ะ หรือว่าเราจะหาตัวตั้งนะคะ ขาตั้งให้สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะได้ย้อยลงมาสวยๆ ตัวนี้เขาก็จะยาวลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าความสูงตรงนี้น้องจะไม่สูงนะคะ น้องจะแผ่ออกแบบนี้นะคะ จะแผ่ออกแบบนี้ค่ะ 350 บาทเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะเป็นสนใบพายแคระค่ะ ฟอร์มกระถาง 12 นิ้วนะคะ ขออภัยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแคระนะคะ ตัวนี้จะเป็นสนใบพาย ตัวนี้ก็จะโตไวกว่าตัวแคระนะคะ ตัวแคระค่อนข้างที่จะโตยาก ตัวแคระนุชจะมีตัวสูงอยู่กระถางเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหายาก ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 390 บาทค่ะ สนใบพายค่ะ สนใบพายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ